บางทีนะครับก็ คิดว่าการอยู่คนเดียวนะครับมันน่ากลัวนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับที่ผมต้องเผชิญกับ การอยู่คนเดียวนะต้องเจอกับการอยู่คนเดียว นั่นคือการที่ ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่มหาลัยครับผม ก็ ที่หอพักนะครับก็มี อยู่เป็นคู่ๆเนาะเป็นเมทกันเนาะ แต่ว่าเทอม2เนี่ยเมทผมเขาสอบติดอีกม.นึงครับเขาก็เลยย้ายไป ผมก็เลยต้องอยู่คนเดียวนะครับก็ คือการที่เรามีเพื่อนนะครับมีเมทมีอะไรอยู่ด้วยเนี่ยคือบางทีอ่ะเขาจะช่วยในเรื่องของ การเป็นแบบอย่างนะครับหมายถึงว่าเวลาที่เราเห็นเขาแบบนั่งทำการบ้านอะไรเงี้ยแล้วบางทีเราขี้เกียจเนี่ย เราก็จะอยากที่จะลุกขึ้นไปทำการบ้านใช่ไหมเพราะว่าบางทีมันก็เราดูไม่ดีอะไรเงี้ย ก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือ มันเหงาครับมันเหงากลัวความเหงากลัวความขี้เกียจของเรานะครับไม่มีคนที่คอยแบบ เป็นแรงผลักดันให้เรานะครับพอเราเห็นคนอื่นเขาแบบขยันเราก็อยากจะขยันตามเขาไปอะไรเงี้ย ก็กลัวนะครับว่า ไอ้การอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ สิ่งแย่ๆของเราเนี่ยมันจะมีอำนาจขึ้นมาแล้วก็เราจะควบคุมมันไม่ได้ จะกลัวแบบนี้นะ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงครับ <laughs> ก็หลังจากที่เพื่อนออกไปนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นครับเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็จะชิลนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแอค นะครับไม่ต้องพยายาม อะไรอย่างเงี้ย ทำให้ ขี้เกียจเลยนะครับขี้เกียจเลยแล้วก็ รู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยการเรียนนะครับการเรียนมัน drop ลงมาเลยนะครับ ก็เลย รู้สึกไม่ดีนะครับก็เลยลองพิจารณาดูดีๆนะครับก็ปรากฏว่า สุดท้ายนะครับเราก็มาเห็นมองกว้างๆนะครับเราก็เห็นข้อดีนะครับของการอยู่คนเดียวนั่นก็คือ การอยู่คนเดียวเนี่ยจะทำให้เราได้เห็นตัวตนของเราจริงๆนะครับ ได้เห็นจุดอ่อนแล้วก็ได้เห็นจุดแข็งของเราจริงๆนะครับ เห็นปัญหาของเรานะครับว่า เราเนี่ยซ่อนปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับมันอาจจะทำให้เราพยายามปกปิดปัญหาของเราบางอย่างเอาไว้นะครับ แต่พอเราได้อยู่คนเดียวเนี่ย ปัญหาที่เราปกปิดไว้นะครับมันจะแสดงออกมานะครับตัวตนที่แบบไม่ดีของเราเนี่ยมันจะแสดงออกมานะครับ ผมเรียกมันว่า ช่วงเวลาของมารร้ายในตัวเราเนี่ยจะแสดงตัวออกมานะครับ แล้วมารร้ายในตัวของเราเนี่ยมันจะอ่อนแอที่สุด เมื่อเวลาที่เรามองเห็นมันนะครับดังนั้นแล้วนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการกำจัดในการฆ่ามารร้ายในตัวของเราออกไปนะครับ ก็ การอยู่คนเดียวนะครับก็ทำให้เราได้เห็นปัญหาของเรานะครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย สามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับถ้าเกิดเราเป็นคนที่ อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอนะครับเราก็จะได้โอกาสในการพัฒนาตัวเองทันทีนะครับ อย่างที่หลายคนเคยกล่าวเอาไว้นะครับว่า แก้ปัญหาให้ตรงจุด นะครับ และเมื่อเห็นปัญหาที่ชัดเจนนะครับเราก็จะแก้ได้ตรงจุดเราก็จะทำให้เราเนี่ยยิ่งพัฒนาตัวเองไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ อาจจะดูเหมือนเหงานะครับเพราะว่า บางทีอย่างว่าเลยนะครับว่าเรา กลัวพฤติกรรมอีกด้านนึงที่เรากำลังพยายามข่มไว้นะครับไม่ให้มันแสดงออกมานะครับ หรืออาจจะดูเหมือนยากนะครับ ผมเองก็กลัวพฤติกรรมแบบนั้นนะครับด้านลบของตัวเองนะครับแต่ก็ ถ้าหากเรามัวแต่เก็บมันเอาไว้แบบนี้นะครับมันก็ เราก็จะเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ขึ้นสักทีนะครับ ก็ได้โอกาสนะครับในการ พัฒนาตัวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่คนเดียวตลอดเวลานะครับไม่ได้อยู่คนเดียวก็อยากจะชวนให้คิดนะครับว่า ลองหาเวลาอยู่คนเดียวบ้างนะครับ อาจจะ ขอคุณพ่อคุณแม่นะครับเข้าไปอยู่ในเมืองไปอยู่คนเดียวเช่าห้องอยู่คนเดียวเนี่ย สักช่วงนึงนะครับ ให้เราได้เห็นว่าปัญหาของเราเนี่ยมันคืออะไร แล้วพัฒนาแก้ไขปัญหาของเราให้มันดีขึ้นนะครับเราจะได้กลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ก็หวังว่าแนวคิดนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆคนนะครับที่ กำลังประสบพบเจอกับ เหตุการณ์ที่คล้ายๆกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนนะครับเราต่าง มีสังคมนะครับที่เติบโตมาที่ต่างกันนะครับ มีความเชื่อมีแนวคิดนะครับประสบการณ์ในชีวิตที่ต่างกัน
Audio Jungle.
ส่งผลให้เราต้องประสบพบเจอปัญหาที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขก็ต้องต่างกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเราสามารถ
Audio Jungle.
แชร์ร่วมกันนะครับใช้ร่วมกันได้นั่นก็คือ แนวคิดนะครับ เราสามารถนำแนวคิดต่างๆเนี่ย มาปรับใช้ ให้เข้ากับ ปัญหาของเราได้นะครับ
Audio Jungle.
ก็หวังว่าแนวคิดเล็กๆน้อยๆนี้จะเป็นประโยชน์กับ อีกหลายๆคนนะครับผม JACKTIN แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Audio Jungle.